ตั้งแต่ช่วงม.ต้นเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนมากเลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจมากของการเรียนเนี่ยคือการหารายได้เสริมครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเวลาที่ผมอยากได้ของเล่นหรืออยากได้เกมอะไร คุณพ่อคุณแม่ผมมักจะบอกว่ามันเปลืองเงินครับผม ผมเลยต้องพยายามหารายได้เสริม และผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยน่าเจอเรื่องคล้ายๆกันอยู่ เลยอยากหารายได้เสริมเหมือนกับผมครับ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมเลยจะมาแชร์ ห้า ทักษะหรือ ห้า skills ที่ผมได้ใช้ตลอดช่วงอายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปี เพื่อหารายได้เสริมครับ และผมคิดว่า skill เหล่านี้เนี่ยน่าจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนหารายได้เสริมได้มากที่สุดครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องครับผม ผมขอใช้เวลานี้เนี่ยอธิบายหลักการการสร้างรายได้ก่อนว่าคนคนหนึ่งเนี่ยกว่าเขาจะได้รายได้อะไรสักอย่างมาเนี่ยเขาต้องทำมันยังไงครับผม และภาพรวมมันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ คือหลักการง่ายๆเลยก็คือ ถ้าสมมติเราอยากได้รายได้นะครับผมแบบนี้นะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องให้ value ครับผมหรือให้คุณค่าอะไรสักอย่างกับคนครับและ value เนี่ยครับผมหรือคุณค่าสิ่งนี้เนี่ยเราสามารถให้เขาได้ด้วย สอง วิธีหลักๆครับผม วิธีแรกเนี่ยก็คือการที่เราแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างให้เขา หรือ ทำให้ชีวิตเขาสะดวกสบายมากขึ้นครับผม เราเรียกมันว่า convenience ครับ และการที่คุณจะทำสองสิ่งนี้ได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นแก้ปัญหาหรือให้ convenience คนคนหนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือ high income skill ครับผม หรือเป็นทักษะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้เยอะได้ครับผม high income skill แล้วพอคุณมี high income skill ครับผม คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาได้มากขึ้น ทำให้ชีวิตคนสะดวกสบายได้มากขึ้น และนั่นก็แปลว่าคุณสามารถให้คุณค่ากับเขาเนี่ยได้มากขึ้นครับ แล้วพอคุณค่าที่คุณให้เขาเนี่ยครับผมตัวนี้เพิ่มขึ้น มันก็แปลว่ารายได้ที่คุณจะได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นครับผม ถ้าให้ผมพูดให้เห็นภาพนะครับ ก็คือลองนึกตามแบบผมดูนะครับ ก็คือคนทุกคนเนี่ยอาจจะเกิดมาแล้ว เรียกได้ว่ามี rate ประจำตัวเองอยู่ครับผม อาจจะเริ่มต้นจากศูนย์บาทครับผม การที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่มี skill อะไรเลย เราไม่มีความสามารถอะไรเลยครับผม เราก็เลยยังไม่สามารถให้ value คนได้ครับผม rate ของเราเนี่ยครับผมก็เลยเป็นศูนย์บาทต่อชั่วโมงครับ ไม่ว่าเราไปทำงานพาร์ทไทม์หรือทำอะไรสักอย่างครับผม ถ้าเราไม่มี skill หรือไม่มี talent อะไรเลยนะครับผม rate เราอาจจะอยู่ประมาณศูนย์บาทต่อชั่วโมง หรือ rate อยู่ต่ำมากๆเลยก็ได้ครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราเปลี่ยนแบบนี้ครับผม และแทนที่เราจะเริ่มจากการไปทำงานเลย เราเอาเวลาไปฝึก high income skill ก่อนทำให้แทนที่เราจะไม่มีทักษะนะครับผม เรากลายมาเป็นคนนี้ครับผมที่มีทักษะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถครับผม มี talent rate ของเราเนี่ยครับผมจะไม่ใช่ศูนย์บาทต่อชั่วโมงนะครับผม จะไม่ใช่แบบนี้แหละ จะไม่ใช่ศูนย์บาทต่อชั่วโมงละ แต่อาจจะเป็นเลขที่มากกว่าศูนย์บาทต่อชั่วโมงก็ได้ครับผม อย่างบางทีถ้าสมมติเราเป็นคนที่เก่งมากๆในสายงานใดสายงานหนึ่ง อย่างการพูดหรือ coaching แบบนี้นะครับผม บางทีงานของเราเนี่ยอาจจะมีรายได้ สามพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมงเลยก็ได้ครับผม หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกก็ได้ครับ ซึ่งรายได้เนี่ยครับผมก็ผันแปรขึ้นอยู่กับ skill ของเรา ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมเลยจะมาแชร์ ห้า high income skill ที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถฝึกได้ และจะทำให้เพื่อนๆรายได้ต่อชั่วโมงเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปครับ ทักษะแรกคือการทำ personal brand ตัวเองครับผม ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับผม ก็คือการที่เราทำคอนเทนต์ลง YouTube TikTok หรือ Instagram ครับ และคอนเทนต์ที่คนส่วนใหญ่นิยมทำเวลาทำ personal brand เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับตัวเองครับผม ความเป็นตัวของตัวเองนะครับ และหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าการที่เราจะทำคอนเทนต์แบบนั้น หรือผันตัวเป็น influ แบบนี้นะครับ หรือ content creator ก็ได้ แล้วแต่คนจะใช้นะฮะ คือจะต้องเป็นคนที่หน้าตาดีทำอะไรสักอย่างเก่ง มี talent แล้วก็ perfect ทุกอย่างถึงจะเป็นได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ครับผม เราทุกคนสามารถเป็น influ หรือว่าทำเป็น content creator ได้เลยครับ เพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากคนปกติทั่วไป ผมแค่เป็นคนที่ชอบพูดหน้ากล้อง และผมก็เข้าใจว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่อยากดูนะครับผม เขาไม่ได้อยากดูคนที่เก่งหรือคนที่ perfect ตลอดทุกอย่างครับผม เขาแค่อยากดูคนคนหนึ่งครับผมที่ออกมาแชร์เรื่องราวชีวิตตัวเอง แล้วก็มาเล่าดูว่าตลอดปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาได้ลงคอนเทนต์มาเรื่อยๆเนี่ยเขาได้ลงบันทึกไปแล้วว่าเขาพัฒนาตัวเองมาถึงจุดไหน แล้วเขาได้ทำอะไรต่อ แล้วเขาพัฒนาตัวเองเป็นยังไง ปรับปรุงตัวเองยังไง และชีวิตของเขาเนี่ยเติบโตเป็นยังไงบ้างครับผม เผื่อที่คนที่ดูคอนเทนต์ของเราเนี่ยเขาจะสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเราได้ หรือสิ่งไหนที่เราทำได้ดีเนี่ยเขาก็จะสามารถนำไปเป็นแนวคิดและปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้ครับผม ผมเลยคิดว่าจุดนี้เนี่ยครับผมเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนสามารถเป็น influ ได้ครับ พี่การแบร์ฮักเนี่ยครับผมเขาก็เพิ่งพูดในไลฟ์วันก่อนว่าเนี่ยทุกคนสามารถเป็น influ ได้ครับผมแค่หยิบมือถือแล้วก็ถ่าย คุณก็เป็น content creator ได้เหมือนกันแหละครับเพราะชีวิตเราทุกคนเนี่ยครับผมมันเป็นหนังคนละม้วนครับ แต่ละคนมีเรื่องราว มีข้อคิดต่างๆ ที่เราทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ครับผม แต่แต่ละคนเนี่ยก็มีสิ่งนั้นที่สามารถแชร์ให้ทุกคนฟังกันได้ครับ ชีวิตทุกคนเนี่ยมี value และมีคุณค่ามากๆเลยนะครับ แต่น้อยคนครับผมในทุกคนเนี่ยที่เขาจะเลือกจะ document หรือว่าทำเป็นวิดีโอ หรือว่าทำคอนเทนต์ที่จะบันทึกชีวิตตัวเอง แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ตัวเองเจอให้คนอื่นๆฟังครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากทำคอนเทนต์เนี่ยครับผมเลยคิดว่าคุณแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แล้วก็แสดงความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับผม ถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงมีคนดูคุณแน่นอนครับ หรือถ้าเพื่อนคนไหนนะครับผมไม่ชอบทำคอนเทนต์ที่ขายความเป็นตัวของตัวเอง หรืออยากเป็น influ ตัวเองนะครับอาจจะลองทำคอนเทนต์ที่เป็นแนวขายสินค้าก็ได้ครับผมเปิดเพจโปรโมทสินค้า หรืออย่างเพื่อนผมก็ได้ครับผมโปรโมท service ต่างๆ หรือบริการต่างๆ อย่างการล้างรถถึงบ้าน อย่างเป็นการ consult ทำ portfolio หรืออะไรก็ตามครับผมเราสามารถทำคอนเทนต์เพื่อโปรโมทสิ่งเหล่านี้ได้เช่นกันครับแต่ถ้าอยากให้ผมแนะนำเนี่ยผมผมขอแนะนำว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยควรจะเป็นคอนเทนต์ที่เจาะจงกับกลุ่ม Target กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากๆเลยครับผมหรืออีกคำหนึ่งก็คือเป็นคอนเทนต์ที่ niche ครับเราต้องรู้ว่าคนที่เราอยากให้ดูคอนเทนต์ของเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็รู้รายละเอียดเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่มันเจาะจงกับกลุ่ม Target นั้นครับผมถ้าทำแบบนั้นได้เนี่ย channel ของคุณเพจของคุณเนี่ยจะโตเร็วมากๆเลยครับผมส่วนถ้าพูดเรื่องรายได้เนี่ยครับผมรายได้คุณในการทำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเริ่มจากศูนย์ไปแตะหลักล้านได้เลยครับอย่างส่วนตัวเนี่ยผมทำ YouTube มา สองถึงสาม ปี กว่าผมจะมีรายได้เนี่ยครับผมก็คือเข้าปีที่ สอง หรือ สาม ไปแล้วนะครับแต่ผมพยายามทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆครับผมแต่มันมีช่วงนึงที่ผมหยุดพักไปครับผมก็แล้วแต่คนจะมองว่าผมใช้เวลาแค่ไหนละกันครับแต่พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณขยันทำคอนเทนต์แล้วก็ทำทุกอย่างออกมาเรื่อยๆครับผมตามตารางคุณวางไว้ยังไงท้ายที่สุดเนี่ยผมไม่นานครับพอคุณจะเริ่มมีรายได้จากทางนี้และถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยรายได้คุณอาจจะสเกลไปถึงหลักล้านเลยก็ได้ครับผมทักษะที่สองผมอยากจะมาแชร์คือการตัดต่อวิดีโอครับผมคือทักษะการตัดต่อวิดีโอเนี่ยเป็นทักษะที่ผมรู้สึกว่ามีความต้องการในตลาดมากขึ้นทุกวันเลยครับเพราะว่าเทรนด์การสร้าง personal brand ของแต่ละคนเนี่ยกำลังมาและดังนั้นเนี่ยเลยมีคนทำคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ที่มากขึ้นทุกวันเลยครับผมและสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยพอมีวิดีโอมากขึ้นก็คือ เขาต้องการมือตัดต่อที่สามารถทำให้วิดีโอเขาเนี่ยดูสวยและน่าดึงดูดต่อผู้ชมคนส่วนใหญ่ได้ครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนคนไหนไม่รู้ว่าจะฝึกทักษะอะไรที่ได้รายได้ดีๆนะครับอาจจะลองฝึกการตัดต่อวิดีโอดูก็ได้นะครับผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย และการตัดต่อวิดีโอนะครับผมถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน แบบแรกคือตัดต่อแบบ short form content ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เราเห็นใน TikTok หรือ ไอ จี เป็นคอนเทนต์สั้นๆ แนวตั้งแบบนั้นนะครับ และทุกคนเนี่ยสามารถฝึกได้เลยครับผม แต่ผมแนะนำว่าคนที่ไม่ค่อยมีทักษะการตัดต่อวิดีโอ ให้เริ่มจากการฝึก skill นี้ครับผม ก็คือลองใช้พวกแอปพลิเคชันแบบ CapCut หรือว่า template จากออนไลน์แบบ Envato Elements และ Artlist นะครับผมในการตัดต่อ short form content ให้มันดูดีๆครับ เพราะว่าใน short form content เนี่ยเราต้องโฟกัสแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีของวิดีโอ แล้วมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นครับผม เราเลยสามารถลองฝึกเอฟเฟกต์แก้ไขนู่นนี่นั่น แล้วก็ปรับแต่งอะไรได้ โดยที่ไม่ใช้เวลานานมากขนาดนั้นครับ แถมที่สำคัญที่สุดก็คือ เราสามารถตัดต่อได้ด้วยโทรศัพท์เราแค่เพียงเครื่องเดียวด้วยซ้ำครับ มันเลยเป็นงานที่สะดวกมากๆเลยครับ สามารถทำที่โรงเรียนเองยังได้เลยครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากได้รายได้เยอะหน่อย และพอมีประสบการณ์ในการตัดต่อมาบ้างนะครับ ผมแนะนำให้ทำเป็นตัดต่อพวก long form content แบบวิดีโอแบบนี้ครับผมที่ยาวประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีขึ้นไป เพราะถ้าทำต่อคลิปยาวๆแบบนี้นะฮะรายได้ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างกับ short form content ค่อนข้างจะเยอะครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยยูทูบเบอร์หลายท่านก็จ่ายประมาณหลักพันนะผมต่อวิดีโอ ส่วนพวก short form content เนี่ยบางทีอาจจะประมาณหลักร้อยต้นๆด้วยซ้ำครับผมในการตัดต่อ ท่านเพื่อนคนไหนเนี่ยมี skill ถึง ผมว่าอยากให้ลองเปลี่ยนมาตัดต่อเป็น long form content ดูนะครับ แล้ววิธีตัดต่อ long form content เนี่ยถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ผมแนะนำให้ลองไปฝึกพวก Premiere Pro DaVinci แล้วก็ฝึกใช้พวก template ต่างๆ แล้วก็ เอ ไอ tools ต่างๆ ที่มันจะมาช่วยเพื่อนเนี่ยในการตัดต่อวิดีโอครับผม แล้วพอตัดต่อคล่องนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำเนี่ยก็คือ ลองทักไปหาครีเอเตอร์ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถช่วยเขาตัดต่อวิดีโอได้ หรือว่าช่วยเขาสามารถทำคอนเทนต์ได้ดีขึ้นนะครับ ลองทักไปหาเขาแล้วขอ footage มา แล้วเราก็ลองตัดฟรีๆให้เขาผม แล้วก็ลองส่งให้เขาดูว่าชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบก็จ้างเรา ถ้าไม่ชอบเราก็ทำแบบนี้กับ content creator ไปเรื่อยๆครับผม แล้วพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมมั่นใจครับผมว่าถ้าเราตัดต่อได้ดีพอ ยังไงเราก็ต้องได้งานครับผม แล้วก็มี content creator ที่น่าจะเป็นลูกค้าประจำเราเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนรายได้เรื่องการตัดต่อเนี่ย อย่างที่ผมพูดไปคือมันจะเริ่มตั้งแต่ ร้อย ต้นๆครับผม อาจจะเป็น สองถึงสามร้อย นะครับ และมากไปจนถึง หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน ต่อคลิปวิดีโอเลยครับผม ขึ้นอยู่กับ scope งานแล้วก็ความยาวของวิดีโอ แล้วก็ scope ของโปรเจกต์ลูกค้าว่าเขาอยากให้เราช่วยใหญ่ขนาดไหนครับผม ทักษะที่ สาม ผมอยากจะมาแชร์คือ ทักษะการดีไซน์หรือการออกแบบครับผม คือในโลกออนไลน์เนี่ยถ้าคุณสามารถทำให้อะไรสักอย่างดูสวยได้ น่าดึงดูดต่อคนส่วนใหญ่ แล้วก็ตรงตาม vision ของลูกค้าของคุณนะครับแค่ สาม สิ่งนี้เนี่ยคุณก็ทำเงินได้มหาศาลแล้วครับเพราะลองนึกตามผมดูนะฮะสมมติลูกค้าคุณเป็น website designer เขากำลังสร้างเว็บไซต์อะไรสักอย่างอยู่ เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของ หรืออาจจะเป็น content creator ก็ได้ครับผม ทุกคนเนี่ยผมต้องการ visual image หรือต้องการกราฟิกอะไรสักอย่าง ที่จะบอกถึงบริการเขาโฆษณาสินค้าของเขา หรือโฆษณาตัวตนของเขาครับผม และดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสามารถเป็นคนที่สามารถทำกราฟิกเหล่านั้นที่มันดึงดูดคนมหาศาลให้หันมามองเขาได้นะครับ แค่คุณทำแบบนั้นได้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่างานคุณจะเยอะมากๆ และค่าตัวของคุณเนี่ยจะแพงมากๆนะครับ และข้อดีของงานแบบนี้ก็คือคุณสามารถทำในโทรศัพท์ก็ได้ทำในคอมก็ได้ทำใน iPad ก็ได้ครับ เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชันง่ายๆแบบ Canva อะไรพวกนี้ครับ หรือถ้าคุณอยากจะเป็น professional กว่านั้นหน่อย อาจจะลองดูแอปพลิเคชันแบบ Adobe Illustrator แล้วก็ฝึกใช้ เอ ไอ tools ต่างๆ ที่ช่วยคุณสามารถทำงานได้เร็วขึ้นครับ และงาน graphic design แบบนี้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเงินมันไม่ค่อยเยอะ แต่จริงๆแล้วนะครับผมรายได้มันดีอยู่นะครับ ถ้าสมมติเรามี skill คือเริ่มต้นเนี่ยแน่นอนว่ามันราคาประมาณ ร้อยถึงสองร้อย ต่องานครับผม รูปบางรูปเนี่ยอาจจะได้ ห้าสิบ บาทด้วยซ้ำแต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่มีความสามารถในด้านนี้จริงๆ และขยันและฝึกฝนทักษะจริงๆนะครับ เพื่อนของผมบางคนเนี่ยสามารถทำรูปรูปเดียวให้กับบริษัทนะครับ แล้วก็ได้เงินมาทีเดียวประมาณ หมื่น บาทเลยนะครับผม ต่อรูปที่เขาตัดต่อให้บริษัท แล้วก็ทำเป็นกราฟิกในการโฆษณา เพียงเพราะว่าเขามี skill ในการทำแบนเนอร์และทำโปสเตอร์โฆษณา ที่พอออกไปแปะปุ๊บบนสื่อของเขาเนี่ยครับมีคนคลิกเข้าไป มีคนสนใจเยอะมากๆเลยครับ ยังไงผมเชื่อว่าคนที่มีความสามารถจริงๆในสายงานนี้นะครับ สามารถหารายได้ได้เยอะมากๆเลยครับผมจากการดีไซน์อะไรแบบนี้ครับ ทักษะที่ สี่ คือการสอนพิเศษครับ และการสอนพิเศษเนี่ยเป็นทักษะที่ผมรู้สึกว่าทำได้ง่ายที่สุดในทุกอย่างนะครับ เพราะเราแทบไม่ต้องพยายามอะไรเลย เราแค่ต้องตั้งใจเรียนในห้องเรียน แล้วก็พยายามย่อยข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายๆ เพื่อไปสอนคนอื่นๆ ที่ไม่ได้เข้าใจครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไปฝึก skill อะไรต่างๆ แบบการ graphic design หรือการตัดต่ออะไรพวกนี้เลยครับ ขอแค่เราตั้งใจเรียนในห้องเรียน แล้วก็มีความสามารถในการย่อยข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายๆได้ครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ แถมคุณยังไม่ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดด้วยนะครับผมในสายต่างๆ คุณไม่ต้องเป็นคนที่สอบได้ที่หนึ่งตลอด ขอแค่คุณเป็นคนที่สามารถฟังข้อมูลยากๆ และมาย่อย และมีความชำนาญบ้างครับผมในเรื่องคุณอยากจะสอน แล้วก็สามารถสอนให้คนอื่นเข้าใจแบบที่คุณเข้าใจได้นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับผมสำหรับการเป็นครูสอนพิเศษที่ดี และผมคิดว่านักเรียนทุกคนเนี่ยถ้าหากพยายามจริงๆทำได้ทุกคนจริงๆครับผม แต่ผมขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องของการสอนพิเศษเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชอบสอนเนื้อหาวิทย์คณิตครับผม อย่างเตรียมสอบสอวนหรือเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังๆครับผม หรือเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยรวมนะครับ ผมคิดว่าคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะละในวงพวกนี้ ดังนั้นเนี่ยคนไหนที่อยากสอนพิเศษและได้รายได้เยอะๆนะครับ อาจจะลองดูพวกข้อสอบของเด็กอินเตอร์ดูครับผม อย่างพวก เอส เอ ที ไอเอลส์ ข้อสอบแบบ ที แบท ก็คือเป็นข้อสอบเข้าแพทย์ของทางอินเตอร์นะครับผม และเนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกับภาคไทยขนาดนั้นครับ เพียงแค่โจทย์เป็นโจทย์ภาษาอังกฤษ แล้วก็บางทีนะครับผมอาจจะลองดูข้อสอบแบบ Advanced Placement แบบ เอ พี ดูก็ได้ครับ เพราะมันก็เป็นอีกข้อสอบหนึ่งที่เด็กอเมริกันเขานิยมสอบกัน คือแค่ สี่ ข้อสอบนี้นะครับ ถ้าเราสามารถอ่านหนังสือทบทวนแล้วก็ฝึกข้อสอบเหล่านี้ให้คล่องได้ แล้วก็สามารถทำมันให้ดีได้นะครับ เราก็สามารถไปสอนคนอื่นๆได้ครับผมที่อยู่ในวงอินเตอร์ คู่แข่งน้อยกว่าด้วยครับผม แถมในเมื่อเป็นข้อสอบอินเตอร์ใช่ไหมครับกำลังใจของนักเรียนเหล่านี้เนี่ยก็มากกว่า แปลว่าเราสามารถหารายได้จากคนเหล่านี้ได้มากกว่าการสอนนักเรียนทั่วไปครับผม ซึ่งรายได้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นแต่ สองถึงสามร้อย บาทต่อชั่วโมง ไปจนถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมงนะครับผม เพื่อนของผมที่สอนบางคนเนี่ยก็ได้มากขนาดนั้นเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสอนพิเศษนะครับ ผมแนะนำให้ลองไปดูข้อสอบเหล่านี้ครับผม แล้วลองฝึกและอ่านเนื้อหาดูครับ เพราะว่าเนื้อหาหลายอย่างเนี่ยของเด็กอินเตอร์มันไม่ได้ยากเท่ากับเนื้อหาไทยครับผม คือแน่นอนมันก็มีบางส่วนที่มันอาจจะซับซ้อนกว่า แต่โดยรวมผมรู้สึกว่าเนื้อหาที่เด็กไทยเรียนเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนและยากกว่ามากครับ คนไหนที่อยากจะสอนพิเศษเนี่ยลองดูเนื้อหาพวกนี้ดู ผมมั่นใจว่าถ้าคุณทำได้คล่องเนี่ยคุณมีลูกค้าแน่นอน และสามารถสอนพิเศษได้เก่งด้วยครับ ทักษะที่ ห้า คือ Software Consulting ครับผม หรือเป็นที่ปรึกษาในการใช้ซอฟต์แวร์ให้กับบริษัทต่างๆ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ผมไม่เคยได้ยินใครพูดมาก่อนในประเทศไทย และผมรู้สึกว่ากำลังจะมาแรงในอนาคตครับผม เพราะว่าบริษัทหลายๆ บริษัทเนี่ยเขามีรายได้มหาศาลเลยครับผม รายได้ต่อชั่วโมงเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆ บางที่อาจจะเป็นหลักหมื่น หลักแสนหรือหลักล้านเลยก็ได้ครับ เขาก็เลยไม่อยากเสียเวลาประมาณ หนึ่ง หรือ สอง ชั่วโมงเนี่ยเพื่อไปดู YouTube Tutorial ดูให้คนสอนใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆกับเขาครับผม เพียงเพราะว่าเขาต้องการจัดบริหารงานในองค์กรให้ดีขึ้น เขาก็เลยใช้วิธีจ้างคนรุ่นใหม่ครับผม คนที่วิวัฒนาการมาพร้อมกับเครื่องมือแบบโทรศัพท์แอปพลิเคชันต่างๆ แบบนี้ที่มีความเข้าใจในซอฟต์แวร์มากๆเนี่ยให้มาสอนบริษัทเขาเลยครับผมว่าจะใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆยังไง ตัวอย่างซอฟต์แวร์ที่เขาใช้เนี่ยอาจจะเป็นแบบ Notion ก็ได้ครับผม ซึ่ง Notion เนี่ยเราใช้มันในการจัดตารางชีวิต จัดการเรียน แล้วก็จัดสรรต่างๆ ในเรื่องราวชีวิตของเราครับผม แต่บริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยใช้มันในการจัดทีมต่างๆ แล้วก็ manage ดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีความหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้าง ซึ่งพอมาใช้รวมๆครับผมเขาอาจจะงงแล้วก็ใช้ไม่เป็นได้ครับผม ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่เราสามารถเข้าไปสอนเขาใช้ Notion ได้ครับผม ถ้าหากเราใช้ Notion เก่งพอ และถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่เห็นภาพก็คือมันมีคนหนึ่งในทีมของคุณแอลลี่อับดอร์ที่มีชื่อว่าโมลิน่าครับ ซึ่งตอนที่เขาเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ได้ทำเป็น Software Consultant ให้กับบริษัทต่างๆครับผม โดยเขาได้สอนใช้ Notion ครับแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยครับ และ rate ที่เขาสอนเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเขาจะคิด สามร้อย ดอลลาร์ครับ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ราวๆ หมื่น บาทครับผม ก็คือสอนบริษัท หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ได้ หมื่น บาทมาแล้วครับ รายได้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ที่ไทยอาจจะน้อยกว่านี้นิดหน่อยครับผม เพราะว่าอันนั้นเป็นของบริษัทที่อังกฤษ เขาเลยจะมีรายจ่ายมากกว่า ที่ไทยอาจจะอยู่ประมาณหลักพันสองพันครับผมอย่างน้อย แล้วอาจจะขึ้นไปถึงหมื่นถึงหมื่นห้าเลยครับผม ขึ้นอยู่กับว่าเราสอนเขาใช้ซอฟต์แวร์อะไร และอันนี้เพื่อนๆได้เห็นแล้วครับผมว่าการที่เราเป็น software consultant เนี่ยมันสามารถทำรายได้ได้จริงๆ และดังนั้นถ้าเพื่อนคนไหนอยากเริ่มทำ software consultant นะครับ ผมแนะนำให้ลองไปฝึก สาม ซอฟต์แวร์นี้ครับผม Kajabi ครับผม ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการขายคอร์ส Skool ครับผม ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่กำลังจะมาในการสร้าง community แล้วก็ Framer ครับผม ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการทำเว็บไซต์ ซึ่ง สาม แพลตฟอร์มนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ผมคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเร็วๆนี้ครับผม ก็จะมีบริษัทที่ใช้มากขึ้นแล้ว และถ้าสมมุติเราสามารถใช้ให้มันคล่องได้นะครับ แล้วก็โฆษณาตัวเองว่าเราเป็นมือโปรในการใช้ซอฟต์แวร์เหล่านี้ หลาย ๆ บริษัทอาจจะติดต่อมา แล้วก็ให้เราไปสอนด้วยครับผม ซึ่งเราสามารถคิด rate ได้เองเลยครับ อาจจะคิด rate เจ็ดแปดพันหรือหมื่นบาทแบบคุณโมลีน่าก็ได้ครับผม แล้วแต่เราเลือกเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนอยากให้ผมทำคอนเทนต์การเงินหรือทักษะการหาเงินแบบนี้อีกนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำออกมาให้มากขึ้นครับหรือถ้ามีคอนเทนต์อะไรในดวงใจที่อยากให้ผมทำเนี่ยก็สามารถบอกได้เช่นกันนะครับถ้าเพื่อนไหนถูกใจคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel Nerdy Nut ด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยน่าจบเพียงเท่านี้ครับแต่ถ้าคุณยังอยากดู channel Nerdy Nut ต่อก็สามารถคลิกที่สองคลิปบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับทักษะการเรียนที่มีประสิทธิภาพครับผมและคลิปนี้เนี่ยก็น่าเป็นคลิปเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองคลิปหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนควรดูครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนถูกใจคลิป Nerdy Nut และอยากดูเพิ่มครับผมที่เป็นคลิปใหม่ๆก็รอได้ทุกวันพุธตอนห้าโมงเย็นนะครับผมจะอัพให้ทุกอาทิตย์เลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ